นี่นะครับผมติดตั้งที่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตั้งศูนย์นะครับผมก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผมล้อตัวนี้นะครับสเปคนะครับผมอ่าขอบสิบแปดนะครับผมก้อนเก้าครึ่งสิบครึ่งยัดยางห้าสิบนะครับนี่ต้องขอบอกว่าทรงได้มากครับในการโหลดแบบสเต็ปสองหน้าสองนิ้วนะครับผมหลังสามนิ้วนะครับผม นี่นะครับลูกค้าบอกว่าไม่ต้องการให้โหลดมากนะครับผมขับแค่เอ่อแค่สวยๆนะครับจัดทรงให้ดูดีนะครับผมเราจัดให้ครับ ในสเต็ปแบบ เอ่อไป งบประหยัดด้วยนะครับผมนี่ เดี๋ยวคันนี้กำลังทำการตั้งศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามา ถ่ายตอนจบอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราชมครับครับผมคันนี้นะครับผมวัยรุ่นออนิวนะครับติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในการจัดทรงสวยๆเท่ๆนะครับผมสเต็ปหน้า โหลดสองนิ้วหลังสามนิ้วนะครับผม รัดคู่กับล้อแม็กคอสิบแปดนิ้วนะครับผมยาง ขนาดสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะครับผมล้อแม็กกว้างเก้าครึ่งสิบครึ่งนะครับผมตัวนี้ต้องขอบอกว่าเป็นลายยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับผมสำหรับล้อแม็กคุณภาพแบบนี้นะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ wichienramyangyont นะครับท่านใดที่ขับ All New อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางรถยนต์ที่ไหนไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาจะทำได้ดีหรือเปล่าเนี่ยครับมาที่เลยนะครับผม wichienramyangyont เราคือหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณนะครับผม อยากแต่งล้อแต่งยางในงบประมาณที่ สองหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเราก็มี สองหมื่นกว่าเราก็มีสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่งบนะครับผมท่านใดอยากได้ล้อได้ยางแบบไหนนะครับ เข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่ ร้านของเราได้เลยหรือว่าในเพจ wichienramyangyont หรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับผมหรือมีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อได้คือเอ่อ ทาง ไลน์ แอดเนาะมันจะมีแอดเอ่อ official ของทางบริษัทก็สามารถติดต่อถามโปรโมชั่นเราได้เลยนะผมใครอยากลองเหมือน All New คันนี้ นึกถึง wichienramyangyont นะครับผมผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ตามผมไปแล้ว วันนี้ พอแล้วไหม